ไอ้ นี่แหละนี่แหละ 11 ถึง 30 ครับพร้อมไหมฮะ พร้อมนะเป็น group shot นะครับทีละ5นะครับขอความร่วมมือจากทุกท่านก็คือไม่นำกล้องหรือโทรศัพท์ขึ้นมาดิจิตอลที่จะส่งให้โอเคไหมครับทุกคน เข้าใจนะครับเข้าใจนะฮะโอเคพร้อมไหมครับต้อนรับกลับมากับหลิงหลิงคองของเราพร้อมไหมฮะ เสียงยังดีอยู่ไหมครับเจ้าความรัก สุดๆสุดๆตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องดังที่สุดให้กับหลิงหลิงคอง สวยฉ่ำตลอดเวลาอยู่แล้วตรงกลางได้เลยครับเตรียมตัว standby นี่คืออีกหนึ่งช่วงเวลาสุดพิเศษกับ Lucky Fan นะครับ1 ต่อ 1ก่อนเลยครับหลิงหลิงโอเคนะฮะเริ่มต้นได้เลยครับเชิญท่านแรกครับ วันนี้ต้องบอกว่า NARS จัดกิจกรรมสุดพิเศษจริงๆนะครับให้กับเจ้าความรักของเราทุกๆคน สวยไหม นี่มีท่ามีท่า นับ1 2 3 1 2 3โอเคครับ นุ้ยจะนับ1 2 3 2รอบนะครับทุกคน โอเคครับเตรียมท่าให้พร้อมฮะ อะไรกันดีครับนุ้ยจะนับแล้วนะครับนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ หมายเลข3ครับ ชอบนะฮะชอบที่ส่งเสียงเมื่อสักครู่นะฮะ เตรียมท่าให้พร้อมครับนี่มีอันนั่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 นนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ เลข4ครับ นี่เมื่อกี้บอกนี้ว่าตื่นเต้นมากนะครับวันนี้ เตรียมท่าเลยครับมาแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะแล้วก็นับครับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ หมายเลข5ครับ ไม่รู้จะเอาท่าอะไรดีนะฮะ นี่แหละได้ท่าแล้วเรียบร้อยแล้วนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ หมายเลข6ครับ เสียงดีชอบฮะเสียงดี มี prop มี prop นับแล้วนะครับนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ หมายเลข7ครับ เอาละเตรียมท่าให้พร้อมฮะมาแล้วเบิกบานสุดๆครับและนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับหมายเลข8ครับ นัดแนะท่าให้ดีเลยฮะง่ายๆสบายๆมองกล้องอย่างเดียวละฮะโอเคแล้วนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ หมายเลข9ครับ เอาละฮะ พร้อมนะครับนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ และสุดท้ายหมายเลข10ครับ เชิญเลยนะครับ นัดแนะท่ากันได้เลยนะครับเอาท่าไหนดีเอาจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยและนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง10ท่านด้วยครับ ลำดับต่อไปจะเป็น group shot นะครับ5 ต่อ 1นะครับเรียนเชิญกรุ๊ปแรกได้เลยครับ หลังจากนี้รูปจะรับได้นะครับ โดยการติดต่อระหว่าง NARS และก็ทุกท่านทั้ง30ท่านเลยนะครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ได้แล้วนะฮะ เสียงตอบรับทุกคนยังอยู่นะครับและนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ กรุ๊ปต่อไปฮะกรุ๊ปที่2ครับ16ถึง20ฮะ ขอเวลาจัดกรุ๊ปสักครู่นะครับ เอาล่ะมีท่าประจำกรุ๊ปไหมครับมีไหม mini heart นะครับโอเคแล้วจะนับแล้วนะครับนับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณนะครับ ให้เวลาสำหรับกรุ๊ป3ต่อเลยฮะ21ถึง25ครับเดี๋ยวทีมงานเราจะช่วยกันจัดนะฮะเพื่อให้ภาพออกมาได้สวยงามที่สุดแล้วก็ไม่มีการบังกันนะครับให้ทุกคนได้อยู่ในรูปได้เห็นหน้ากันทุกคนเลยนะครับ เอาท่าไหนดีครับกลุ่มนี้มีท่าไหมครับ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคแล้วพร้อมแล้วนับ1 2 3 1 2 3น่ารักมากขอบคุณครับ กรุ๊ปสุดท้ายครับ26ถึง30ครับ เดี๋ยวให้เวลาในการจัดสักครู่นะครับ ให้ภาพออกมาสวยที่สุดไม่มีการบังกันครับ โอเค พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วนับ 1 2 3 ให้เป่ากันนะฮะ 1 2 3 โอเค ขอบคุณครับ เชิญทั้ง 30 ท่านประจำที่ได้เลยครับหลิงหลิงครับเชิญบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ เอาล่ะวันนี้พอไหมครับสำหรับ 30 ท่านพอไหม ใกล้ชิดขนาดนี้พอไหม ไม่พอ ไม่พอไม่เป็นไรครับ เพราะว่า NARS ของเราน่ารักมาก Lucky in Lucky มี 1 รางวัลพิเศษ 1 รางวัลเท่านั้น 1 ใน 30 ท่านนี้ จะได้ถ่ายภาพ 1 ต่อ 1 เป็นโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นสดสดให้เลย ถ้าอยากได้ปรบมือครับ เดี๋ยวให้หลิงจับได้เลยนะครับให้พี่หลิงจับเลยลุ้นกันเลยครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ Lucky Lucky ครับ มาแล้ว ประกาศเองไหม ดีไหม
หมายเลข16 16 16。
ยินดีด้วยครับ เจอแฟนเหรอฮะ ไม่คุยตรงนี้แล้วนะฮะไอ้จิตแล้วไม่คุยตรงนี้แล้ว โอเค เป็นโพลารอยด์นะครับ โพลารอยด์เป็นภาพดิจิตอลก่อน นี่เห็นไหม ได้แล้วได้อีก สุดๆโอเคโพลารอยด์ครับ และรับนะครับ รูปได้ทันทีพร้อมลายเซ็นฮะ โอเคไหมครับแป๊บนึงนะฮะ โมเมนต์สุดๆ เพราะว่าช่างภาพทำไมฮะ ยังเซ็ตอยู่เลย อีกทีหนึ่งช่างภาพใจดีด้วยนะฮะ ให้อีกทีหนึ่งเพื่อเหนียวเพื่อเหนียว โอเค รอสักครู่ครับ รอสักครู่ฮะ wait a minute ครับ เดี๋ยวหลิงจะ เดี๋ยวพี่หลิงต้องเซ็นเนาะ wait a minute ฮะ โอเคครับ รอสักครู่นะครับ นี่ล่ะ อะไรนะจ๊ะ หัวใจจะวายแล้วไอ้ คุณ ตรงนั้นเนี่ยหัวใจจะวายแล้วข้างหน้าเป็นไงฮะ ความรู้สึกตอนนี้ จะตายแล้วเหมือนกัน Hello, where you come from? Singapore. Oh, welcome to Thailand. After food.
Singapore.
ครับ How do you feel?
Yeah, very good.
ครับคุยหน่อยลิงๆคุยหน่อย
Hello. โอ้ พูดอะไร
บอกเขารอแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะนะครับ เดี๋ยวจะเซ็นให้เลยสดๆแบบนี้เห็นไหมอินเตอร์แฟน
ชุดสวยมาก Nice shirt. Really. เร็วๆนี้ คอลเลคชันใหม่ อย่าลืม support หลิงด้วย มีคนใส่ผ้าพันคอด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย นี่ใส่เหมือนหลิงเลย น่ารัก
ช่วงถามตอบนะฮะช่วงนี้ Q&A นะฮะ
ไม่ได้หรอกจำนวนจำกัด ลองดูลองดู
โอเคครับ รูปมาแล้วฮะ E C H E R L Y L ชื่ออะไรฮะ ชื่อโล โลโอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ล่ะคุณเชอโล ขอบคุณครับคุณเชอโล ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณฮะ
เอาล่ะ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วฮะหลิงหลิง
ช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว
ครับ มีอะไรจะบอกกับแฟนๆทุกคนบ้างครับ วันนี้ โอ้โหกำลังใจมากมายจริงๆ
ครับ ก็ สวัสดีข้างบนด้วย แล้วก็ 30 ท่านที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาหาหลิงหลายรอบเลย แล้วก็ใส่สนับสนุนแบรนด์เราด้วย ขอบคุณนะคะ มานานยังคะ มาตั้งแต่เช้า 8 โมง มาทำอะไรคะ
มาทำอะไรจ๊ะ
8 โมงหลิงเพิ่งตื่น
แต่ทุกคนมารอหลิงใช่ไหม ใช
ใช่
่
หลังมาตามเวลางานก็ได้ ครับ ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ดีใจที่ได้เจอนะคะ แล้วก็ฝากถึง NARS ด้วยนะคะ ก็ หลังจากนี้ก็คงไปกินข้าว ขอบคุณครับ
<laughs> ดีใจไหมครับที่ได้เจอหลิงหลิงวันนี้ดีใจไหมครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ และแน่นอนฮะอย่างที่หลิงได้บอกไปนะครับฝากกับทุกคนไว้ด้วยกับ cushion นางฟ้าของเรา
ฮะ
NARS Light Reflecting Serum Cushion Foundation SPF 42 PA บวกบวก
สุดยอด
อยากให้หลิงหลิงพูดไหม
ฝากรองพื้น NARS Night Reflecting Serum Cushion Foundation SPF 42 PA บวกบวกบวก ย่อมาจาก cushion นางฟ้า
นี่แหละจบเลย cushion นางฟ้าจบเลย ที่พูดโดยนาง ฟ้าเช่นกันวันนี้ขอบคุณหลิงหลิงมากเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ หลังจากนี้ก็อย่างที่หลิงบอกนะฮะไปทานข้าวกันครับทุกคนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เจ้าความลับทุกคนแฟนคลับของ NARS ทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะฮะมาสร้างปรากฏการณ์ความสวยครั้งใหม่กับ NARS ในรอบนี้ครับกับการเปิดตัว NARS Light Reflecting Serum Cushion Foundation SPF 42 PA บวกบวกของเราต้องฝาก cushion นางฟ้ากับทุกคนด้วยครับ มีแป้งนางฟ้ารองพื้นนางฟ้าแล้ววันนี้ไม่มี cushion นางฟ้าไม่ได้กับ 8 เฉดสีที่รอคอยทุกท่านอยู่นะครับ พร้อมกับเทคนิคของเราในวันนี้คือ Crying Cheek นะฮะแต่งให้ผู้ชายอยากปกป้องเราฮะวันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นในงานของเรา NARS ในครั้งนี้ฮะวันนี้หมดหน้าที่ของหนูแล้วครับ ต้องล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ